สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ พบกันเช่นเคยกับสารพัด Channel นะครับ ช่วงนี้เราก็ไม่ค่อยได้ลงคลิป YouTube ให้เพื่อนๆได้ชมกันสักเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นช่วงกักตัวด้วยนะครับ แล้วบังเอิญนะครับ เราได้หันมาผลิตฮูลาฮูปนะครับ ซึ่งเป็นงานหลักแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับก็มีลายแบบนี้นะครับ ลายนะครับ แล้วก็ทางฮูลาฮูปของเราเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นซับนิ่มนะครับสองชั้นนะครับจัมโบ้แบบจัมโบ้นะครับ ก็มีหลายผ้าเนี่ยนะครับ เพื่อนๆครับดูนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ แล้วก็ที่เห็นอยู่นี้ก็คือ ก็มีลูกค้าส่งฮูลาฮูปมาซ่อมนะครับ ก่อนที่เราจะส่งนะครับ เราก็ต้องมีบับเบิ้ลนะครับห่อเป็นกันกระแทกไปนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ อุปกรณ์ใช้สำหรับทำฮูลาฮูปนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็มีท่อนะครับ ท่อนะครับ แล้วก็มีนี่นะครับ มีท่อนะครับ ฮูลาฮูปของเรานะครับ เพื่อนๆ มีตั้งแต่ หนึ่งกิโล สองกิโล สองจุดห้ากิโล แล้วก็ สามโล สามจุดห้ากิโล สี่กิโล ไปจนถึง ห้ากิโล นะครับ สนใจก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม เก้า หก สาม ห้า หก นะครับ หรือเพจจำหน่ายอะไหล่อุปกรณ์ฮูลาฮูปทุกชนิดนะครับ หรือจะเข้าไปที่ Shopee ได้เลยนะครับ ร้านแตนซ่านะครับ พิมพ์เข้าไปว่าแตนซ่า ภาษาอังกฤษนะครับ T A N Z A หนึ่งห้า นะครับ แตนซ่า หนึ่งห้า ฮูลาฮูป นะครับ ก็ ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ